ห้า ค่ะจากหน้าไพ่นะก็ เอ่อมีเป็นนะ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ไม่มีธาตุดินนะแล้วก็เด่นๆมี Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ Empress วันศุกร์นะ เอ่อ Hierophant ราศีพฤษภนะแล้วก็ Lover ราศีเมถุนนะ ไม่มีธาตุดินอย่างเดียวนะเด่นพฤหัสศุกร์พฤษภเมถุนนะ จากหน้าไพ่อันนี้นะ เออ Empress นะ กับ The Lover นะแล้วก็มาเป็นสองถ้วยเลยนะคุณน่าจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเออไว้วางใจที่สุดนะแล้วก็รู้สึก ว่าเป็นคนที่ใช่หรือว่าเป็นตัวแม่เลยนะอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือตอนนี้คุณกำลังคิดจะคลอดโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างอยู่นะ Empress นะในสำรับนี่คืออุ้มท้องอยู่เลยนะ The Lover นะมีความชอบหรือว่าเป็นรักทางเลือกด้วยนะแล้วก็เป็นคู่รักด้วยนะทั้ง The Lover กับสองถ้วยนะก็ชนแก้วกันเลยนะตรงนี้น่าจะมีแค่สองคนนะแล้วตอนนี้อาจจะกำลังจะให้กำเนิด โปรเจกต์อะไรบางอย่างหนึ่งที่จะต้องร่วมกับ partner ก็ได้นะในเรื่องของการงานนะเพราะถ้ามีสองถ้วยมาแสดงว่าต้องมี partner นะ The Lover ก็เหมือนกันนะต้องมี ผู้ช่วยมี partner นะมีบุคคลที่สามอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องความสัมพันธ์นี้ก็คือ อันนี้มาต่อกันเลยนะเขาเรียกว่าเป็น ตัวแม่ยืนหนึ่งนะตัวเต็งเลยนะอาจจะเป็นตัวจริงด้วยนะเพราะว่ามาทั้งสองถ้วยทั้ง Empress นะ หก ดาบนะ หกดาบนี่ก็จะหมายถึงว่ามีปัญหานะที่เคยมีไม่ได้เคลียร์นะก็ move on หนีเก็บข้าวของอะไรไปก่อนนะ เอ่ออาจจะทิ้งปัญหาไว้แล้วก็เผ่นก่อนก็ได้นะห้าดาบนะมีความ ขัดแย้งไม่เข้าใจยอมแพ้นะมีคนหนึ่งเสียใจด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันด้วยนะห้าดาบเป็นอะไรที่ยอมแพ้ด้วยก็ได้นะสำหรับบาง ความสัมพันธ์นะห้ามาลบหกเหลือหนึ่งดาบมันก็จะมีการตัดนะคะหรือชัดเจนบางอย่างนะถ้าหนึ่งถ้วยเนี่ย จะมีข่าวดีนะมาขยายคืออาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆหรือได้คนใหม่ไปอีกก็ได้นะ อาจจะมีข่าวดีมากกว่านะ แปดไม้นะ แปดไม้ก็คือจะมีการติดต่อสื่อสารนะทางออนไลน์หรือว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วนะภายใน แปดวันแปดสัปดาห์นะอาจจะคลอดลูกก็ได้นะหรือไม่ก็อย่างอันนี้เขาจะชัดเจนหรือตัดสินใจทิ้งปัญหานะตัว ที่เป็นปัญหาอาจจะตัดออกนะแล้วก็มีข่าวดีก็คือกับคุณนะว่าคุณกำลังตั้งครรภ์นะส่วนนี้ เอ่อ มี Hermit นะพอมีราศีกันด้วยนะงั้นเมื่อกี้ก็เพิ่มมามีพฤษภเมถุนราศี กันนะ Hermit ก็เขาทบทวนจนตื่นรู้นะ มานานแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นเอ่อ คู่ที่ดีคู่ชีวิตได้นะ Hierophant ก็คือเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นคู่บุญเป็นคู่แต่งงานถูกต้องตาม กฎหมายนะคะก็ทบทวนนะถึงได้แต่งงานแล้วบางคนอาจจะ มีบุตรก่อนแต่งงานก็ได้นะไพ่อันนี้มันถึงได้เพิ่งขึ้นนะหรือไม่ก็หมายถึงเขารู้สึก เอ่อ อยากทำอะไรที่ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมหรือรู้สึกผิดก็ได้นะเพราะมีการทบทวนตื่นรู้นะถึงได้มีการติดต่อสื่อสารหรือแปดไม้เป็นการ action ก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ก็คือกงล้อโชคชะตาก็จะ มีอะไร เปลี่ยนผ่านสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะสามถ้วยมีงานเลี้ยงฉลองรื่นเริงมี ข่าวดีก็ได้นะคะ สิบถ้วยมาเลยนะจะได้เป็นครอบครัวมีความสุขเต็มร้อยนะเต็มสิบไม่มีหักนะปูเสื่อปิกนิกเลยนะก็ เออสิบถ้วยนะมาลบสามถ้วยมีเจ็ดถ้วยนะแสดงว่าคนคิดมากคิดเยอะหรือมีโปรเจกต์เยอะนะที่ต้องทำนะแต่ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า Wheel of Fortune เข้ามาก็จะมีทั้งข่าวดีแล้วก็งาน เอ่อ เลี้ยงงานฉลองด้วยก็ได้นะ อาจจะมีข่าวดีเพราะว่าต้อนรับลูกก็ได้นะคะหรือว่าแต่งหลังคลอดก็เป็นไปได้นะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ